หอน จบตอนเนี้ย ฝูงหมาป่า
ขอตั้งหลักก่อนได้ไหม คุณตลอตลอตลอ ตลอ ตลอได้ยินเปล่า
ได้ยินครับ
นี่ นี่น้องเขยเหรอ
ครับ
ขอขอขอเวลาห้าวิได้ไหม
ลงไปสิ ได้นับ
ฮะ
ห้าวิให้ แต่คนอื่นไม่รู้นะ
เอางี้ละกัน มอบแล้วยังไงก็ไม่รอดอยู่ดี
ไม่หนีอ่ะหนีก่อนดิ ไม่หนีจริงอ่ะ เออ ฮัลโหลเดี๋ยวจัดการให้แม่เคสนี้ขอบคุณครับ
โอเคครับ
เอออย่าเพิ่งยิงเขานะฮัลโหลครับเดี๋ยวให้เขาเล่นก่อน
โอเคครับ
เออได้ได้ โทนี่ทำอย่างนี้กับ
อะไร อะไร
กับพี่ใช่ไหม
ยังไม่ได้ยิง taser เลยนะ
คือโทนี่ทำอย่างนี้กับพี่ใช่ไหม โอเค โอเค รอแป๊บ
เป็นการหนีที่โคตรจะเด็ก เด็กอะเด็กเขาหนีกันแบบเนี้ย
เอาหนึ่งนะเอาหนึ่งนะ
เด็กเขาหนีกัน
ฮัลโหลน้อง นี่พี่โบอานะนี่น้องนามิใช่ไหม คือเนี่ยแฟนน้องอ่ะ แบบจับพี่เกินพี่มาว่ายน้ำเล่นที่ทะเลอ่ะก็คือลง
มีมี
ลงมาตามพี่ด้วยอ่ะ
ครับ
มีคนเดียวใช่ไหมครับ
คนเดียวครับคนเดียว
พี่แบบพี่
เอ้ย เอายี่สิบนาทีกันพี่จะได้ไม่ดื้อ ทำไมอ่ะ
รอรอดูแล้วกัน
อย่าดื้อเลยเวลาปรับมันเยอะนะถ้าดื้ออะ
แล้ว แล้วเป็นยังไงบ้างช่วงนี้กับน้องของโบอา หึ
หืม ก็โอเคครับชิวๆจะดื้อเปล่า
ชิวๆนี่คุณไล่น้องโบอาเหรอคะ
ใช่
มันไม่ตลกเหรอ
ยี่สิบนาทีเนาะพี่สาว
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่น้อง พี่พี่ขอลดหย่อนได้ไหมพี่ขอโทษ คือเมื่อกี้พี่อยากจะลอง step น้องดูอะว่าน้องจะแบบจับพี่ได้หรือเปล่าอ่ะเพราะว่านี่มันเป็นคำสั่งจาก
เหรอ
daddy พี่มาอีกทีนึงอะค่ะ
เหรอ ครับได้ออกมาแล้วเจอกัน
สิบอันปะ
ผมมีผมมีผมมี
โอเคมีใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เราเป็นตำรวจยังไงมีมอร์ฟีนวะ
ก็วันนั้นแมวให้มาน่ะ
อ๋อ
อ่าครับยังหลังแตก ยังหน้าขวาแตกหน้าขวาแตกไหมหน้าขวาแตกครับ
หลังแตกอะซ้ายหลังแตกเมื่อกี้นะ
รอดักอยู่
อืม ไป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 
ร้องนั่นน่ะใครขวางทางอย่างนั้นน่ะ
เออ
เดี๋ยวจัดการให้ครับไม่ต้องห่วงครับตามมาก็ได้ไม่ต้องดับครับตามมาเล่นด้วยกันเลย ซ้ายหลังแตกครับ หน้าซ้ายแตกครับเรือขวาล่าง
มีสี่คนนะในรถคันเนี้ย
เออขวาหลังนี่
ถ้าขวาล่างสุดท้ายครับ
ทันเลยอะ
แตก
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ชนไม่ชนครับไม่ชนไม่ชน
แตก
จะเอาให้ตรงเนี้ย
เอาร้านรถให้
ร้านรถผมไป
มามาก่อก่อสร้างกับพี่คนนึง
แม็กลาเรนสองคน
แม่งอยู่
ตรงตรงไหนครับ
เอ๊ะใช่แล้วแม็กลาเรน
อ่าครบแล้วครับ
ร้านรถใช่ไหมแม็กลาเรน
จะเหินแล้วร้านรถจะเหินแล้ว
เจอไหมอ่ะ
ขึ้นขึ้นขึ้นให้หน่อยได้เปล่าเจอรถอยู่เจอรถอยู่
เดี๋ยวผมขึ้นให้
เหินไหมเหินไหม
ยังคนเลยคนนึงกำลังเหินละกำลังเหินแล้ว
ลงรถ
ไปดูข้างหลัง
สี่คน
รถมันอยู่ข้างล่างใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ตึกนี้ตึกนี้
โอ้วิ่งวิ่งวิ่งต่อวิ่งต่อวิ่ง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 
มาเป็นบันไดฝั่งแฟนทอมเนี่ยชาลี
อยู่พี่ก่อน
ได้สองคนแล้วนะผมได้สองแล้ว
ไอ้ซ้ายขวาขวาหน้าแตกขวาหน้าแตก
ไปไหนแล้วอ่ะไปไหนแล้ว
ผมเจอผมเจอ
อ๋อ
ผู้หญิงโดดตกลงไปข้างล่างคนหนึ่งใครอยู่ข้างล่างปะผู้หญิงโดดลงไปข้างล่าง
ผู้หญิงคนนี้ไม่มีปูนนะ
ผมเช็คให้ครับผู้หญิงนะลองผู้หญิงด้วย
มันรวมของ
สามถุงครับคนนี้ปูนสามถุง
ไอ้ผู้ชายคนนี้ก็ไม่มีปูนเหมือนนะ
หลบหนีตอนนี้เท่าไหร่นะครับขอถามหน่อย
พันห้า
พันห้าครับ
ลิงลิงมีในรถขนาดนั้นทำเลยก็ได้
เหินแล้วอ่ะ
พันห้า
เหินลงข้างล่าง
สี่พันนะครับ
หมดแล้วพี่
ได้หมดได้หมด
หลังหลังโรงพยาบาลเก่าหลังโรงพยาบาลเก่า
แต่มันนอนแอบตามขอบอ่ะ
ไล่ชิปอยู่
เอาชดให้
ห้านาทีครับไม่ต้องห่วง
โอเคครับโอ้ดูไล่ผมนี่ไล่ผมเจ็ดแปดครั้งเลยอยากจะร้องไห้เป็นภาษารัสเซีย
ขอสักหน่อย
เอามันโดนสมรู้ร่วมคิดเลยโดนเท่ากันหมดทุกคนอ่ะ
ขอลองให้ภาษารัสเซียสักหน่อย
ตอนนี้มันไอ้นั่นแล้วพี่
แตกหมดแตกหมดตรงปั๊มโรงพยาบาลโรงพยาบาล
คดีสมรู้ร่วมคิดมันเป็นคดีแยกออกมาแล้วอ่ะ
คดีนี่นะสมรู้ร่วมคิดที่เป็นคดีนี่
เขาแยกให้เก็บแค่พันเดียวแล้วครับตอนเนี้ยสมรู้ร่วมคิด
โดนเท่าไหร่พี่
มาหน่อยมาหน่อยมาเสริมหน่อยรถเขาจอดนิ่งอ่ะ
โดนเท่าไหร่
ตรงไหนตรงไหน
นาที
ตรงนี้โรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาล
กำลังไป
ทำไมเป็นอย่างนั้นวะ
นี่กี่นาที
ไม่เจอ
สิบก็ได้
งั้นนี่มันลองลงมาดูข้างล่างเดี๋ยวนี่ลองเช็ค
เออก็มันสมรู้ร่วมคิดแล้วก็เอามันหลบหนีได้ไป
ไหนไม่เห็นใครเลย
นี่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 วิ่ง
เออเอามาสองอย่างเลยไอ้พวกนี้แม่งโอ้โห
ใช่ถ้าแบบ
ยังมันยังไม่หยุดเลย
ใช่ ถ้าประชาชนเขาแบบไม่ร้องง่ายจะสนุกกว่านี้
ผมอยู่ข้างล่าง
อีกอีกอ๋อ กำลังตามอีกคนใช่ไหมครับ
เออ
เคสแม็กลาเรนอะ
ครับ
แต่ตอนนี้คือซีเฮลเขาให้ตำรวจเราอ่ะส่งของกลางใช่ไหมครับ
ครับ
ผมก็เลยเอางี้ดีกว่าว่าไหนแล้วตำรวจอ่ะ จะจะยึดปืนปูนคนละห้าถุง
ครับ
แล้วหลังจากนั้นอ่ะก็คือเก็บได้เลย
อ๋อก็คือเป็นของกลางห้าถุง
ใช่เอามาให้ผมรวมแล้วก็รวมให้ซีเฮล แล้วหลังจากนั้นก็คืออันนั้นไปเลย
ก็เหมือนเดิม
ใช่ก็คือยึดไปเลยเอาเก็บไว้เลย
อ๋อได้ครับโอเค
ใช่ครับ
ได้เลยครับ
โอเคครับ
ครับผมแล้วอยู่ไหนครับ เดี๋ยวเริ่มผมเดี๋ยวผมให้แล้วกันตรงจะออกโอเคไหม
อ่าเดี๋ยว
พี่หมีภูเดี๋ยว
ก็ได้ครับ
ได้ครับโอเคครับ
เดี๋ยวมาเอาตังค์จากผมพี่หมีภู พี่เจลไปเลยยึดของเจลเลย
ผมกำลังตามไป
ชาเลชาเล ย้อนกลับมาเดี๋ยวขึ้นไปดูให้อีกรอบ
พี่หมีภูพี่หมีภู
เคสล่างเจอไหมครับ
ผมกำลังไปครับ เจอครับรถ อะไรไม่รู้
พี่หมีภูกระเป๋าอะไรอ่ะ
รถสีแดง
เคสล่างน่าจะน่าจะออกตามรางรถไฟของเราดักหน้าครับ
เสื้อเหลืองรถ
สี่เจ็ด
อะไรไม่รู้ว่า
ไล่อยู่
มันไปทางหลักไปทางหลักไปทางหลักครับไปทางหลัก
ไล่อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับเดี๋ยวไปตามตามจีพีเอสเลย เห็นแล้ว ไล่เลยครับกำลังตาม
ข้างบนมันวิ่งมันข้างบนวิ่งหนีเออกำลังได้ได้ตัวแล้วครับ
อ่ามาวิ่งทำอะไรขอค้นตัวก่อน
มีของอยู่ครับ
ขวาหลังแตกครับ
ไอ้หลังแตกครับ
ซ้ายหน้าแตกครับเดี๋ยวขวาหน้า
เดี๋ยวขวา
ขวาหน้าขวาหน้าขวาหน้าครับ
หมดแล้วนี่
ขวาหน้าแตกครับหมดแล้ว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 
ผมว่าเขาลงน้ำแน่นอนเลย
ผมก็คิดว่างั้น
พี่ผู้หญิง
เจอหนึ่งคน
ตึกปูนตึกจกปูนเคลียร์แล้วนะครับ
ไอเจอแล้ว
หนึ่งพันลบหนึ่งพันห้าผมคิดสองพันนะครับขออนุญาตดึงนะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ไม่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 กำลังขึ้นไป เช็คเช็ครถแล้วแหละแต่ว่าเจอคนด้วย
โอ้ยอ๋อมันอยู่หลังตู้ใช่ไหม
ใช่
ตรงเลย
ได้ครับ
อยู่ริมสุด
อาโจอย่าเพิ่งไปมาชนให้ก่อน
แล้วตอนนี้
เขาก็โดดป่ะ
นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมันมีตัวกำลังลงบันไดกำลังลงบันไดอยู่
ดักดัก
ชนผมหน่อยขอบคุณครับ
ดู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 เขาลงมายังข้างล่าง
ไล่อยู่ปะ
งั้นเดี๋ยวตอนเนี้ย
เขายังอยู่นี่เขาอยู่ตรงชั้นสองอยู่เลย
ตำรวจแต่ตำรวจเราเราเจลสิบนาทีก่อนนะเคสเคสจกปูนอ่ะ คนมันยังน้อยอยู่ไงแต่สองร้อยกว่าเอง
ที่ไหนอะบุโน่ คนรวย
เคสจกปูนเอาเป็นสิบ
ใช่ใช่ใช่ไปหมดเลย
แต่เราเอาสิบเหมือนกันหมดเลย
คนรวยคนสิบอะ
แต่ถ้าคนไหนเขาแบบเหลี่ยมหนาเตะก็
ตั้งใจไปหน่อยเดี๋ยวจะตึงไปหน่อย
ว่าไง
จะมาแหวนผมได้ไง
ฮะใช้คำว่าแหวนผม
ใช่
แหวนไอติมค่ะ
แหวนผมถ้าแหวนคุณจะอยู่ผมได้ไง
นี่คุณ เอาแหวนคืนมา